ตาย ขวาอีกหนึ่งขวาอีกหนึ่ง
มีพ่อปลาด้วยครับพ่อหมดเกลี้ยง
ขวาเจ็บขวาเจ็บ กลางออก
ตาย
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 รถไฟ
เฮ้ยรถไฟเหี้ยเอ้ย
แตกโทษพี่ปอน
ขวาออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ็บเจ็บเจ็บ
ซ้ายออกซ้ายรถไฟ
ตาย
แดดตายแดดตายแดดตาย
พี่ปอนพี่ยามีพ่อเปล่า
ตู้เทพตู้เทพไอ้เสากลางเสากลางเออ
มีอยู่ตู้เสาไกล
ตาย
รถไฟหนึ่งเจ็บเจ็บตาย
ฟอนฟอนเฮ้ย
อุ้ยเนียนไป
ฟอนหน่อย
เนียนไปพี่เดี๋ยวซ้ำให้เนียนไปเดี๋ยวปอนปิดให้ ขวาออกพี่อาร์ป๊อปโอ้โหดีดีดี
ขวาออก
โอ้ยแม่เอ้ยโดนไอ้เหี้ย
เสากลางเสากลางเสากลางกับเสาเทพอะเสากลางตู้เทพยังไม่ได้ปรับภาพไปทางขวาขวาใกล้
โอ้โหไอ้เหี้ยแหละ ตู้กล่องโคก
ขวาลองเนียนพี่อาร์ม
กล่องเทพมัน
กล่องเทพมันกล่อง
ตายไอ้เหี้ย
ว่าไงครับ manager
โดนในถังยิงสัตว์
ข้างหน้าหนึ่งตัวกองเทพอ่ะเฮ้ย
รถไฟเช็คด้วยเช็ครถไฟด้วย
ตาย
เฮ้ยขวาขวาสองขวาสอง ขวาสอง
ตาย
ขวาเจ็บหมดเลยเฮียไม่ยิงไม่ได้เลยสัตว์
รถไฟหนึ่งรถไฟหนึ่งตัวรถไฟหนึ่งตัว หน้าตู้โค้งเราตู้โค้งเรา
ขวาตู้บัสขวาตู้บัส
ซ้ายออกสอง โดนระเบิด
กระสุนหมดกระสุนหมด
เจ็บราชาโคซ่าตาย
เอ้าเหี้ยเอ้ย
กระสุนหมด
ขวาอยากเอา
กระสุนหมด
วิ่งเอาไปตายดิเฮ้ยเยี่ยสุนหมดอ่ะเฮ้ย
เออ
ไป
ใส่แม่งวิ่งไปฟันแม่งอ้วนฟันแม่งพี่ปาระเบิดซ้ำให้
ไอ้เหี้ยใครไม่พกปืนไว้สัตว์
ฟันฟันอือบวกหลุดไอ้เหี้ยอ้วนฟันบวกหลุด
เฮ้ยหลุด ขวาขวาขวาตู้บัสตู้บัสยังอยู่ตู้บัสยังอยู่
แดกตายระวังซ้ายระวังซ้ายเข้าบ้าน
สไลด์หนึ่งสไลด์หนึ่ง
ปล่อยแม่งนี่เหี้ยปาเป้าปิดก็จบแล้ว
ขวาไกลเจ็บแล้วพี่เพชรเอาเลย
คิดว่าไงบ้างครับ manager
เดตี้ซาโครถไฟรถไฟ
คิดว่าไงบ้างครับ manager
โอ้สปาด้าซ่าสปาด้าซ้าย
นะครับ
ตาย ขวาใกล้ตายยัง
โอเคครับ